สวัสดีค่ะ สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot De Nlin นะคะ วันนี้พี่หมอเปิดพลังงานความรักนะคะ ของชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กรกฎาคม ถึง 21 สิงหาคม ซึ่งเป็นการนับวันที่แบบทางตะวันตก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคม ถึง 16 กันยายนนะคะ ซึ่งเป็นการนับวันที่แบบทางตะวันออก หรือทางโหราศาสตร์ไทยเรา แล้วก็ชาวราศีสิงห์นะคะ คุณเป็นธาตุไฟนะคะ คุณเป็นธาตุไฟ คุณจึงเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะคะ มีความกระตือรือร้น แล้วก็มีความทะเยอทะยาน คุณเป็นคนที่มีความสำเร็จ เพราะคุณเป็นคนที่ฉลาด แล้วก็คุณเป็นคนมีแรงบันดาลใจ คุณชอบเข้าสังคม แล้วก็คุณชอบเจรจา แล้วก็คุณชอบความก้าวหน้าด้วยนะคะ แล้วคุณเป็นคนที่อบอุ่น จึงมองดูแบบเป็นคนที่มีเสน่ห์ แต่ข้อเสียของคุณคุณจะเป็นคนใจร้อนนะคะ พอใจร้อนเสร็จแล้วคุณก็กล้าแสดงออกด้วย บางทีคืออาจจะแบบคิดอะไรแล้วพูดออกไปแบบนั้นนะคะ ก็เลยอาจจะทำให้แบบว่า มีปัญหากับคนรอบข้างได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ข้อเสียของคุณอีกอย่างหนึ่งคือคุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี ซึ่งการเนี่ยมองโลกในแง่ดี ถามว่าดีไหมก็ดีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องอยู่ในความเป็นจริงด้วย แต่ถ้าเกิดเรามองทุกอย่างแล้วก็คือ คิดบวกไปหมดอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมองดูเหมือนกับว่า อาจจะไม่ทันนะอาจจะไม่ทันโลก หรือว่าอาจจะไม่ทันเหตุการณ์อะไรอย่างงี้ก็ได้ กลายเป็นแบบเป็นคนที่เสียเปรียบคนอื่นอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ ก็คืออยู่กันในความเป็นจริงนะคะ แล้วก็มีสติ นะคะ อันไหนที่แบบว่าเราสามารถที่จะเก็บอารมณ์ได้ เราก็เก็บ ไม่ต้องพูดทุกอย่างที่เราคิดเนาะ เราก็ จะอยู่ในสังคมปัจจุบันนี้ได้อย่างดีทีเดียวเลยนะคะ แล้วก็พลังงานที่พี่หมอเปิดนะคะ คือเป็นพลังงานแบบทั่วไป ซึ่งอาจจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ และบางเรื่องราวอาจจะสลับกันระหว่างคุณสองคนก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็พลังงานที่พี่หมอเปิดนะคะ ก็จะ อยู่ไปถึงวันที่ 15 กันยายนนะคะ แต่พี่หมอจะบอกว่าพลังงานที่พี่หมอเปิดนะคะ คือ คุณจะดึงดูดพลังงานแบบเข้ามา ช้าหรือเร็วประมาณนี้คือขึ้นอยู่กับว่า พลังงานของตัวในตัวคุณเองนะคะ บางเรื่องอาจจะเกิดเร็ว บางเรื่องอาจจะเกิดช้า หรือบางเรื่องอาจจะไม่เกิดเลยก็ได้นะคะ ก็ให้เลือกรับนะคะ เลือกรับแต่พลังงานบวกๆไป อันไหนที่ดูแล้วมันไม่ดีมันไม่ใช่ คืออย่านำติดตัวกลับไปนะคะ คือการที่แบบว่าเราเปิดไพ่แล้วก็ดูเพื่อที่ว่าอันไหนที่มันจะเกิดขึ้นแล้วมันยังไม่ได้เกิดอ่ะ เราก็จะได้หาทางป้องกัน เพื่อมันจะได้ไม่เกิดนะคะ ก็คือไม่ว่าจะโชคชะตาหรือฟ้าลิขิตมาก็แล้วแต่นะคะ คือมันสู้คุณธรรมกับความดีที่เราทำไม่ได้ นะคะ แต่ถามว่ามันจะเกิดไหม มันก็มีเกิด แต่เพียงแต่ว่าหนักเบามันต่างกันนะคะ ต่างกันขึ้นอยู่กับเรา ถ้าเรามีคุณธรรมเรามีความดีอะไรเงี้ย อะไรพลังงานอะไรที่มันจะเข้ามาปะทะเราอะมันก็จะเข้ามาปะทะเราไม่เต็มที่นะคะ บางทีอาจเฉียดไปอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่า เราไม่ทำอะไรนะคะเราไม่ทำอะไรเราก็ปล่อยไปตามน้ำอะไรเงี้ย อะไรบางอย่างที่มันจะเข้ามาเกิดกับตัวเรามันก็คือก็เป็นไปตามที่เขาลิขิตมาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จำไว้แล้วกันเนาะลิขิตฟ้าหรือจะสู้ปัญญาเรานะคะ แล้วก็พี่หมอก็ฝากด้วยนะคะฝากสนับสนุนช่อง Tarot De Nlin ของพี่หมอด้วยนะคะ ก็ถ้ามีโฆษณาขึ้นมาก็ ดูได้ก็ดูพี่หมอหน่อยละกันเนาะแล้วก็ฝากกดติดตามกด กระดิ่งนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์พี่หมอด้วยนะคะก็เป็นกำลังใจให้กันไปแบบเรื่อยๆนะคะตลอดไป เรามาเริ่มกันเลยนะคะความรักของชาวราศีสิงห์นะคะตั้งแต่วันนี้ถึงประมาณวันที่15กันยานะคะว่าเป็นอย่างไรกันนะคะ มาดูนะคะว่าที่ผ่านมาเป็นอย่างไร ก็คือสิงห์ คุณมีครบหมดทุกอย่างแล้วนะคะเนี่ย คุณมีครบหมดทุกอย่างแล้ว ฐานะความเป็นอยู่หน้าที่การงานทุกอย่างคุณ perfect หมดนะคะเนี่ยคุณ perfect หมด คุณเป็นคนที่แบบมีแต่คนอยากเข้าหา แล้วก็ขอคำปรึกษาคุณขอความช่วยเหลือคุณด้วยนะคะแต่ณตอนนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณก็คือ มันมีเหตุการณ์สองทางให้คุณไม่สามารถที่จะเลือกได้นะคะไม่สามารถที่จะเลือกได้หรือว่าจะเลือกอะไรดีนะคะ หนึ่งในนั้นก็จะมีเรื่องของครอบครัวนะคะครอบครัวของคุณ นะคะแล้วก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่คุณพยายามที่จะยื้อนะคะพยายามที่จะยื้อให้มันแบบอยู่ได้ด้วยกันอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็คือ1 บวก 1ต้องเข้ากับ2นะคะ1 บวก 1แล้วมีเศษอีก1อะไรเงี้ยคือ มันจะไม่ work นะคะ แล้วก็ความรักของคุณชาวราศีสิงห์นะคะอาจจะมีความรักของเพศที่3ก็ได้นะคะที่เข้ามาที่ทำให้คุณต้องเลือกนะคะ แล้วมาดูนะคะแล้วคนของราศีสิงห์นะคะ คนของสิงห์เป็นอย่างไรนะคะที่ผ่านมา คือสิงห์ คุณมีการ ที่ผ่านมานะคะคนของสิงห์นะคะหรืออาจจะสิงห์ก็ได้นะคะพลังงานสลับกันได้ คือมันมีการที่แบบว่ามีความจริงใจให้กันนะคะมีความจริงใจมีความรักให้กันแล้วก็พัฒนากันนะคะแต่มันมีเรื่องบางเรื่องที่เขาไม่พูดความจริงนะคะน่าจะเป็นเรื่องของ บุตรนะคะเรื่องของบุตรหรือการตั้งครรภ์อะไรก็แล้วแต่นะคะคือมันมีเหตุการณ์นี้ขึ้นมาแต่มันแบบแต่เขาไม่ยอมบอกอะไม่ยอมบอกสิงห์ให้รู้นะคะว่าเขามีบุตรคือเขาปกปิดเรื่องบุตรนะคะเรื่องบุตรเรื่องลูกเขาอะไรเงี้ยไม่ยอมบอกกันนะคะก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่มันทำให้แบบว่า มีปัญหาที่จะต้องเลือกนะคะที่จะต้องเลือกว่าจะเอาอย่างไรดีกับ ชีวิตคู่ต่อไปนะคะแต่ณตอนนี้ก็คือคนของสิงห์ก็คือเขา กำลังคิดทบทวนนะคะเนี่ยเขาคิดทบทวนอยู่นะคะว่าเขาจะเอาอย่างไรดี นะคะเขากำลังแบบ หาทางออกนะคะหาทางออกให้กับตัวเขาเองนะคะแล้วเดี๋ยวคงได้มีการกลับมาพูดคุยกัน แต่ก็คือชีวิตคู่ของคุณสองคนนะคะหรือว่าความสัมพันธ์ของคุณสองคนน่ะคือปัญหาอีกทางหนึ่งคือมีปัญหาเรื่องเด็กเข้ามานะคะมีปัญหาเรื่องเด็กเข้ามาแล้วเขาไม่บอกคุณนะว่าณตอนนี้เขามีเด็กหรือว่าเขาเคยมีบุตรอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยเป็นปัญหาให้คุณที่แบบว่า จากปกติที่แบบมันก็ราบเรียบดีนะก็ความรักนะคะ ก็เลยทำให้แบบสะดุดขึ้นมานะคะ แล้วปัจจุบันนี้นะคะสิ่งเป็นยังไงนะคะ ก็คือ ปัจจุบันนี้ก็คือสิงห์นะคะก็คือน่าจะไปได้รับคำพูดหรือคำบอกเล่านะคะ จากคนคนหนึ่งนะคะจากงานที่คุณแบบไปมีงานเลี้ยงสังสรรค์หรือเฉลิมฉลองอะไรกันแล้วแต่นะคะ คุณไปรู้เรื่องนะคะไปรู้เรื่องที่แบบความลับนะคะ มาแล้วทำให้คุณเกิดความที่แบบว่าไม่สบายใจเลยนะคะคุณเครียดคุณนอนไม่หลับนะคะ คุณเครียดคุณนอนไม่หลับเลยแล้วคุณก็นึกถึงนะคะนึกถึงกับเหตุการณ์นะคะเหตุการณ์ที่ผ่านมานะคะแล้วคุณก็คือ กำลังจะเลือกแล้วนะคะคุณกำลังจะเลือกแล้ว ว่าคุณจะเลือกอะไรดีนะคะณตอนนี้แต่คุณน่าจะเลือกได้แล้วเพราะว่า เหมือนคุณหันมาทางสิ่งที่คุณจะต้องเลือกแล้วนะคะจากเดิมที่แบบว่ามีทางให้คุณเลือกสองทางนะคะแต่ณตอนนี้คือสิ่งคุณเลือกได้แล้วนะคะว่าคุณจะเลือกอะไร นะคะคุณจะเลือกอะไรแล้วก็ คุณก็พยายามที่จะปรับคำพูดเหมือนกันเนาะปรับปรุงคำพูดอะที่ว่าจะพูดอะไรดีจะพูดอย่างไรอะไรอย่างเงี้ย เพราะณตอนนี้คือต่างคนต่างคิดนะคะสิงห์ก็คิดว่าสิงห์จะใช้คำพูดอย่างไรกับเขาเขาก็คิดเหมือนกันว่าเขาจะใช้คำพูดอย่างไรกับสิงห์ดีนะคะ ก็คือเหมือนความลับหรือว่าอะไรที่มันปิดกันมามัน คือมันรู้แล้วค่ะก็คือเรื่องมันเริ่มแดงออกมาแล้วอะนะคะ แล้วมาดูคนของสิงห์นะคะว่าแล้วปัจจุบันนี้เขาเป็นอย่างไร ก็คือเขาก็คิดย้อนกลับไปนะคะเนี่ยเขาคิดย้อนกลับไปทบทวนนะคะ ย้อนกลับไปทบทวนเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะเนี่ยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เขาก็ไม่ได้คาดคิดนะคะไม่ได้คาดคิดที่ว่าจะให้มันเกิดนะคะ แต่เขาคือพยายามนะคะพยายามที่จะพูดที่จะคุยแล้วก็ปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ แต่ถามว่าครั้งนี้มันเหนื่อยไหมมันคือมันเหนื่อยมันต้องยื้อกันแล้วก็ต้องคุยกันแบบว่า คือต้องใจเย็นเลยอะค่ะนะคะต้องใจเย็นเลย คือใจร้อนไม่ได้นะคะถ้าเกิดใจร้อนนี่คือแบบ มันมีอะไรในใจกันอยู่แล้วอะนะคะและยิ่งถ้าเกิดใจร้อนนี่คือ ยากเลยนะคะแต่ครั้งนี้จากหน้าไพ่ที่ดูก็คือ คุณจะใช้เหตุผลนะเหตุผลในการพูดคุยกันอะมากกว่าหัวใจนะคะคุณจะใช้เหตุผล แล้วก็มั่นใจว่าสิงห์เป็นคนฉลาดนะคะสิงห์เป็นคนฉลาดเดี๋ยวสิงห์จะหาคำพูดนะคะหาคำพูด แล้วก็หาเหตุผลนะคะมาพูดมาคุยกันแล้วก็ มันน่าจะมีการยื้อกันนะคะน่าจะมีการยื้อกันน่าจะมีการทำความเข้าใจกัน ไม่น่าจะเลิกกันนะคะดูแล้วไม่น่าจะเลิกกัน แต่ว่าเป็นการที่ต้องพูดต้องคุยแล้วก็ต้องเคลียร์กันคือต้องเอาเหตุผลนะเหตุผลมาเหนือความรู้สึกนะคะ เพราะว่านั้นเรื่องจะไม่จบถ้าเกิดว่าใช้อารมณ์มากนะคะแต่งานนี้บอกเลยว่ามีเหนื่อยนะคะมีเหนื่อย แล้วก็คือต้องทำความเข้าใจกันแบบนานนะคะ พอสมควรเลยนะคะ แล้วมาดูแล้วเรื่องสรุประหว่างสิงห์กับคนของสิงห์จะเป็นอย่างไรนะคะ อ๋อเขาเตรียมคำพูดมาดีค่ะเขาเตรียมคำพูดมาดีก็คือ ยังไงมันก็คือครอบครัวนะคะยังไงก็คือครอบครัว เนี่ย ก็คือดีไม่ดีอาจจะมีการให้สาบทสาบานกันด้วยนะคะเนี่ยงานนี้นะคะ แต่จะบอกว่าคือเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็คือโชคชะตาเขาเป็นคนลิขิตมานะคะลิขิตมาให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ก็คืออย่างที่พี่หมอบอกก็คืออย่าใช้อารมณ์นะคะให้ใช้เหตุผลมาพูดมาคุยกันแต่เพียงแต่ว่าคุณสองคนนะคะก็คือมีคนใดคนหนึ่ง ที่เตรียมคำพูดมาแบบ ดีแล้วนะคะเดี๋ยวคุณจะมีการพูดคุยกันที่แบบดีนะคะดีไม่ได้ใส่อารมณ์นะคะ มีแต่ความรู้สึกที่ดีความรู้สึกที่จริงใจความรู้สึกที่อบอุ่นนะคะแล้วก็ยึดมั่นในครอบครัวนะคะยึดมั่นในครอบครัว ถึงจะมีบางเรื่องอะที่แบบว่า มันเคยทำอะไรลับๆกันมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำอะไรลับๆกันมาแต่เพียงแต่ว่าณตรงเนี้ยเหมือนกับมีการที่แบบต้องพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาให้เป็นสักขีพยานด้วยนะคะดูแล้ว ก็คืออาจจะมีการแบบว่า โชว์สปิริตนะคะว่าแบบบริสุทธิ์ใจคือไม่ตั้งใจที่จะปกปิดหรืออะไรประมาณนี้นะคะ เพราะดูแล้วก็คือเนี่ยคุณมีความจริงใจที่จะเคลียร์ปัญหานะคะ แล้วก็ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาด้วยนะคะแล้วก็มีWheel of Fortune ก็คือ เบื้องบนเขาลิขิตมาหมดแล้วนะคะลิขิตมาหมดแล้วว่าชีวิตของคุณต้องแบบมาประมาณแบบนี้แล้วก็ยังไงก็คือครอบครัวก็คือครอบครัวค่ะไม่ได้แตกแยกนะคะแต่เพียงแต่ว่าจะมีเรื่องอะไรที่แบบว่า ไม่ได้บอกกันนะไม่ได้บอกกันไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันจนหมดนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ เดี๋ยวคุณจะมีการมาพูดมาคุยกันนะคะมีการมาพูดมาคุยกันทำความเข้าใจกัน แล้วก็ อะไรที่แบบว่าดูเหมือนกับไม่ได้เปิดเผยหรือว่าปิดบังกันอะไรกันนะคะ ก็ น่าจะต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะคะก็คือ ให้คุณเปิดหน้าไพ่แล้วกันนะคะเปิดหน้าไพ่คุยกันเคลียร์กัน อะไรก็แล้วแต่นะคะที่ปิดบังกันอยู่ระหว่างครอบครัวคุณจำไว้เลยนะคะว่าครอบครัวก็คือมันคือคนคนเดียวกันนะคะคือมันไม่ใช่เป็นเรื่องของคนหนึ่งคนใดนะคะก็คือมีอะไรก็ต้องพูดต้องคุยกันคุณอย่ามีความลับระหว่างคนสองคนนะคะ ถ้าเกิดคุณมีความลับเมื่อไหร่แล้วอีกคนหนึ่งรู้เมื่อไหร่ก็คือ ความไว้วางใจอ่ะมันก็จะหมดนะคะมันก็คือจะหมดกันไปเลย เพราะฉะนั้นก็คือคุณมีความสุขอยู่แล้วคุณมีพร้อมทุกอย่างมีอะไรทุกอย่างครอบครัวมีอบอุ่นแต่เพียงแต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมานะคะเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาซึ่งทำให้คุณแบบว่าต้องตัดสินใจว่าคุณจะเลือกยังไงแต่สุดท้ายก็คือครอบครัวนี่แหละค่ะ ครอบครัวนี่แหละค่ะนะคะ ครอบครัวเรานี่แหละมีความสุขที่สุดแล้วนะคะแล้วก็จะหรือว่าจะมีปัญหาเรื่องลูกเรื่องบุตรหรือว่าเรื่องเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็พูดก็คุยก็เคลียร์กันด้วยเหตุผลเพราะดูจากหน้าไพ่ก็คือคุณไม่ได้ใช้อารมณ์นะคะคุณใช้เหตุผลแล้วก็จะพูดคุยกัน แต่เพียงแต่ว่าเรื่องไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคะมันเป็นเรื่องใหญ่อยู่นะคะมันก็เลยต้องมี เหมือนกับถอยออกมานะคะถอยออกมาแล้วก็คือแบบ ใช้เหตุผล มองหาเหตุผลว่าจะเข้าไปหาเข้าไปคุยเข้าไปเคลียร์กันยังไงดีนะคะ ก็คืองานนี้ก็คือเดี๋ยวคุณได้เข้ามาพูดมาคุยมาเคลียร์กันนะคะ แต่เพียงแต่ว่าการพูดการคุยครั้งนี้ของคุณอะ มันจะไม่มีอารมณ์เข้ามาเป็นใหญ่นะคะมันจะมีแต่แบบเหตุผลนะคะใช้เหตุผลแล้วก็ใช้ สมองมากกว่าหัวใจนะคะใช้สมองมากกว่าหัวใจแล้วมันจะเคลียร์กันได้นะคะเรื่องอะไรที่เกิดว่าไม่ชัดเจนก็พยายามแบบ ทำให้มันชัดเจนให้ได้นะคะ ความรักมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะคือจริงๆแล้วก็คือเราไม่รู้หรอกว่าอายุเราจะยืนจะยาวไปแค่ไหนอะไรเงี้ยอันไหนที่เราปรับหรือจูนกันได้ความรักยังมีให้กันอยู่อะไรเงี้ยก็คือปรับตัวปรับความรู้สึกปรับอะไรเงี้ยเข้าหากัน นะคะดีกว่าที่แบบว่าจะต้องแตกแยกกันไป นะคะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง นะคะอะไรที่ทำให้เรารักกันได้กลับมาเหมือนเดิมได้อะไรกันได้ก็ ยึดแนวนั้นนะคะ ก็พี่หมอก็ขอให้สิงห์นะคะโชคดีแล้วก็ เดินตามทางที่มันถูกต้องกันนะคะ แล้วก็ธาตุอะไรราศีอะไรนะคะที่เข้ามามีส่วนร่วมส่วนเกี่ยวพันกับชาวราศีสิงห์นะคะ ก็ส่วนใหญ่ที่พี่หมอเห็นนะคะก็จะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะมีนพิจิก แล้วก็กรกฎนะคะแล้วก็มีชาว ธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนู แล้วก็มีธาตุดินนะคะแต่ธาตุดินก็ไม่ได้เยอะนะคะก็ ธาตุดินก็คือจะมีพฤษภกันมังกรนะคะแต่ว่าไม่ได้เยอะ แล้วก็ เดี๋ยวนะคะ แล้วก็มีธาตุลมมานิดหน่อยเองนะคะแม่ลมมิถุนตุลกุมนะคะส่วนใหญ่แล้ว ราศีที่เข้ามีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับ ราศีสิงห์นะคะก็จะเป็น ธาตุไฟด้วยกันเองนะคะก็คือมีเมษสิงห์ธนูแล้วก็มีธาตุน้ำนะคะกรกฎมีพิจิกนะคะที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวพันที่แบบ เยอะๆนะคะก็จะประมาณนี้ ก็ให้สิงห์โชคดีนะคะก็ เดินในทางที่ถูกที่ควรกันนะคะถ้ารักกันก็กลับมาดูแลกันเหมือนเดิม พี่หมอก็ฝาก สนับสนุนช่อง Tarot De Nlin พี่หมอด้วยนะคะฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้พี่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ